อ่ะกดไม้
โอเคแล้วเย่
โอเค
ไม้รอใครตัดริบบิ้นเว้ย
ลองเล่นได้นะมันไม่ได้ห้ามอะไรระวัง
ไม่แกล้งเด็ก
กูจองดาวสองตัวเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยคิดถึงเมียว่ะไอ้เหี้ย
อ่า
เออ
เฮ้ยที่ปากที่บ่นว่าคิดถึงอ่ะเหงาคิดถึงหรือเงียบ
เงียบ เงียบ แหมรู้ดี
ตรงจุดไหมไอ้สัตว์
กูตอนแรกกูว่ากูจะเขิน
ตรงจุดว่า
ตอนแรกกูจะเขินแล้วไอ้สัส จบเลยจบเลย
จริงครับมันบอกกับเบนซ์ดูดิมันสอนเบนซ์อ่ะ
มึงทำไมสอนเรื่องจังไรให้แฟนกูล่ะ
ตรงจุดตรงจุดดีไอ้สัตว์ไม่ต้องอ้อมค้อมเหี้ยอะไรเลย
เออ
เออนะ
คิดถึงก็บอกมาหา
ลืมไหมน้อง
แคนเราจะดัง
เลย
คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวเจ๊ด
คิดถึงนะ
ู
กินข้าวยัง
เออ
ปากบอกว่าคิดถึงนี่เงียบอะไรเงี้ยเพราะกูเคยเป็น
มึงโอ้โหอะไร คิดถึงก็ต้องคิดถึงดีวะอย่าไปกันเยอะ
หลังเอมาแล้ว
นอตัวกูเทพประหลาดจัด
ควยมันมีอยู่สามตัวไอ้สัตว์
อ้าวเหรอ
เออ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงตัวกูเก่งเปล่า
โอ้
มันหลุดไปไหนกันล่ะเนี่ย
โอ้ ยิงเกินหน้าเกินตาไอ้สัตว์
คอมแม่งช้าเข้าเกมไม่ทันป่าวะ
ขนาดตัวไม่เต็มนะ
กูว่าไง
แหมอัดคลิปไม่สวยเลยเนี่ย
มัน เข้าไม่เทนอ่ะแม่งเข้าเกมโคตรช้าเฮียต้องรอเกมที่สองอ่ะ
โอ้ยไมเกรนขึ้นหัว เอ้าปวดหัว
เป็นไรเป็นไร
นอนน้อยเมื่อคืน
มียาเปล่าเดี๋ยวหมอฉีดยาให้
อันน่ะ
โอ้ย
จึ๊กจึ๊ก
ยาสีขาวคุณขาว
ยาหมดแล้ว โอ้ความคิดอีน็อตไม่ชอบความมาเลย
ทางไหลเนี่ย
จังไรเหมือนหน้าตาแม่งอะ
โอ้โห พวกจะน่ารักไอ้สัตว์
เพื่อนปะ จ้ะจ้ะจ้ะ
สองสองหลังเอเยอะ
ฝั่งเอเยอะ มันเข้ามาแล้วเนี่ย
เก่งดีสัตว์ไม่งั้นไม่กดตัว
จัดให้จัดให้
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่หลังเอ
นะ
คาเฟ่ตัวหนึ่งเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
สวย สวย
กำลังจะควักมีด
สวยเสมอเมื่อมีน็อตอยู่ในทีม
อย่าไปเชื่อ
กูนึกว่าจะหนักแม่งเอ้ย
หัวแคร์เราไม่มีหัวแคร์เราไม่มาเลย
สัตว์ เอาดาวมาขู่นี่หว่า
ก็เหมือนมึงอะดาวลูกไก่อย่างเงี้ย
อดาวมาโขเฮีย
มันน่าจะเล่น L อะ
ไม่มี
น่าจะ L
L ไม่มี
ยาวเลยเมื่อกี้เห็นปืนแวบ
ยาวมียาวมี
L เงียบ
ตัวเองอยู่ตรงนั้นตัวเองจะตายหรือเปล่า
เราไม่ตายเราโผล่ระดับไหนแล้ว
ยาวยาวตัวนี้ยาว
เฮ้ยไป
ๆกี่ตัวกี่ตัว
ไม้ตายไหน
เฮ้ยกูตายแล้ว
ยาวเห็นตัวเดียวอยู่ยาวเห็นตัวเดียว
เฮีย
เล่นเคมอ
ตาย
เบิร์ด
ได้ใช่ไหมมัน
แล้ว
ใจเย็น
ไม่ได้ห้าม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใจเย็นใจเย็นบอกขัง
ซ้ายซ้ายซ้ายนะ อีกตัวอีกตัวอีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บห้อง
ไป
เห็นอยู่ขวา
ห้องห้อง
ยาวเหรอ
กูเนี่ย
เหรอ
ที่เข้าบีไม่มีใครเลย
ขึ้นบ้านบ้านบ้านบนบ้านเจ็บอะตัวเนี้ยเออตาย
นั่นยศยาวจริงเหรอ
อ๋อพี่น็อตเราเอาเว้ยเฮ้ย
ต้องให้กู
แหม
หมด
ไปซับไหมไอ้สัตว์
น่าจะเล่นหลังเอป่ะดู
น่าจะเอว่ะ
Bomb has been planted.
วางเอ
บีบีบี
รอก่อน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 เอา
เอไม่ใช่บีเมื่อกี้ที่อยู่บี
วิ่งหลังเอแล้ววิ่งหลังเอแล้ววิ่งหลังเอแล้ว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ที่วางตัว
ตัวนี้อยู่หลังเอเลยตัวนี้
ใครแย่งวะ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตัวเดียว
เอ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์
อ้าวไอ้เหี้ยกูยิงเล่นไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ยน็อต
โอ้
มึงแย่งกูสองตัวเลยข่วย
พี่น็อตหล่อเลยนะนี่
ป่วยมึงยิงกี่ตัวเนี่ยมึงบอกมาดิ
ห้าตัว
Bomb defused.
ป่วย
Mission success.
เมื่อกี้กูแม่งยิงเคาน์เตอร์เล่นนะเว้ยเหี้ยเสือกโดนหัว แม่งพุกอย่างนี้ทุกรอบก็ดีดิ
แม่งวิ่งทั้งสาย
กูไม่สนใจขออย่าติดลบก็พอสงสารตัวเบนซ์
หน้าแอลมาแล้ว
ไม่มีไอ้สัตว์
แต่ไม่มีพ่อมึงอะเสียงยังตึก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 ไอ้เหี้ย
น็อตน็อตเดี๋ยวมึงแก้เรื่องไม้เอ้ยวิ่งไปหน้า L2 ไม้มึงดังอะกูฟังเสียงไม่ได้
เออ กูแก้แล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ตัวนี้ยาวปะ
หน้าห้องยาวตัวหนึ่ง
ไม่มี
Double kill.
อีกเทียนึง
อะไรอ่ะไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
กินนิ่มอ่ะคลิปนี้สบายๆ
กูแก้แล้วแก้ใหม่แล้ว
เออกูฟังเสียงไม่ได้เมื่อกี้
โอ้พีทหัวว่ะ
เออแล้วเหลือของใครวะเนี่ย ของเบนซ์หรือของนก
อะไร
ไอ้ที่เสียงเข้าเสียงเกมมันเข้าอ่ะ
อ๋ออ๋อเสียงไมค์กู เปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้ว
เออกูฟังเสียงห้อง L ไม่ได้
หลังเอมาหลังเอมา
ได้เอาตัว
บอกเลยคลิปนี้สบายๆ
บนบ้านสองตัว มันเล่นบ้านว่ะไอ้เนี่ย
Headshot. Chain headshot.
มันไม่ได้เล่นร้านเหรอ
โอ้โห
เออ
ไม่น่าเล่นเลย
<laughs> ระวังหลัง
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ตอนนี้อยู่บ้านตอนนี้อยู่บ้าน
ไอ้กูเหลากูเหลาเหลา
บ้านตรงสองตรงสองตรงสอง
Blue team win.
อุ้ยยิงเล่นๆแม่งโดนหัวเฉยเลย
เฮ้ยแคปรูปเปล่าน็อต
แคปไล่สัตว์แคปไปสองลูกเมื่อกี้กด
ไม่ได้แคปเลย
โอ้ย
ไปสองครั้ง
ไม่ได้แคป
อย่างนี้นี่ผมทำเพจลง YouTube เลยจังหวะนี้
Channel
เออ
มาเรียโม
เบนซ์
เรียโมเรียโม
เฮ้ยกูว่าเบนซ์ทำเพจใหม่เหรอเหี้ย
อ้าวโดนเตะเลย
หัว เพจแม่งโดนสแปมไปแล้วอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็เฟซไอ้เบนซ์ไง
อ้าวก็ติดเฟซเก่ามันไง
กดเสร็จแล้ว
โอ้